เขาดึงกระโปรงขึ้นมาเปิดก็ได้นะพี่โยนเลยค่ะเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอะค่ะ
สีมันได้แทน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  First Kick Sweetie Cider ไม่มีใครบอกหรอกคะว่าผิดช่อง วันนี้เราจะทำขนมหวาน แต่ว่าเราไม่ได้ทำใน Sweetie Cider เราจะทำใน First Click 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 First Click เพราะว่าคิดถึงนี่แหละ Sweetie Sister ก็มีคนดู
ทำในทวิตเตอร์ไม่มีคนดู
แต่เห็นอันนี้อยากให้น้องๆใน First Click ดูมากกว่าอย่างนี้ มันเป็นขนมหวานที่น่าทานมาก
มัน
เป็นไงบ้างคะพี่แจงน่ากินไหมคะ
น่ากิน
มันชมพูแบบ
แกนี่ก็ ไม่กล้าเถียงสักอย่างอ่ะ
ชมพูชมพูนะคะ เป็นสังขยานมเย็นนะคะ วันนี้พี่อุ๊ยก็เลยจะมาทำ
ถอยหลังหนึ่งก้าว
คลิปนี้
อยากให้เด็กๆได้ดู ซูมซูมได้ไหมเข้าซูมได้ไหม
ซูมทำไมคะน้าโอ
อยากให้เห็นแบบแมวคิตตี้ซื้อมาจากไหนนะ
เกาหลี
โอ้ก็มุกขมัวแต่ว่า
ให้เห็นไงว่าคนทำงาน
ไม่ซักเหรอมันซัก
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ขายแฟบ
วัตถุดิบของเรานะคะ มีน้ำตาลกะทิเฮบูบอย นม แป้งข้าวโพด ไข่
ขนมปังและกาวลาเท็กซ์นั่นเองนะครับผม
ไข่เอากาวไว้ค่ะมูนี่นี่
ทำไมดูมีน้อยจังเลยปกติแบบโอ้โหเยอะแยะบานเบิด
เราต้องการอะไรคะ
ปกติเห็นอบเข้านู่นเข้านี่
ไม่ต้องนี่ขนมไทยทำง่ายๆ อร่อยด้วยอย่างนี้แรกนะคะ แยกไข่ไก่กับแยกไข่แดงหรือแยกไข่ไก่ แยกไข่ขาวกับแยกไข่แดงก่อน แยกไข่ล้มต้มไข่กินไข่ตกดิน ไข่ตกดินอดกินไข่เนอะ
ใช่เหรอพี่
ยังอย่าหันมามองหน้าพี่อย่างนั้น
ต่อไข่ล้มต้มไข่
แกล้อเลียนใช่เหรอแจง
สงสัยมะม่วงเมื่อวานนะแจง
อ๋อ
เมื่อวานพี่แจงส่งไลน์มาหาพี่อุ๊ยเป็นรูปน้ำมะม่วง แล้วก็พิมพ์มาว่าน้ำมะม่วงอุ๊ยน้ำมะม่วง
ไม่รอคนอื่นเลย
เหงา มากอะ
ไม่มีคนเล่นน่ะ
เล่นคนเดียวอู้คนเดียวลูกๆอะอันนี้คือไข่นะคะ เราก็จะมาแยกไข่กัน
รู้จักค่ะพี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะแจง
31ค่ะ
อ๋อ
เงินเดือนออกหรือยังคะ
ยังค่ะ
ไม่น่าจะออกอะค่ะ
ได้ข่าวว่าจะไปอยู่กับพี่ป๊อปเหรอคะ
พี่ปอบอกว่าน้องเจอคนที่ดีแล้วเขาปฏิเสธแบบ
เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ส่วนไข่ขาวเดี๋ยวเราก็จะไปมาร์กหน้านะอวดเล็บอวดเล็บทำเล็บมาใหม่สวยปะ
แจงทำไหนพี่แจงอวดไหนพี่แจง
ของแจงไม่ค่อยเห็นเลยเนาะว่าของพี่นี่แดงแดงอ่ะ
ของพี่แจงแบบทำสีเสมือนสีผิวไง ของพี่วิกนี่เด่นขึ้นมา เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบไปทำเล็บทำสปาเล็บทำสปามือสปาเท้าอย่างนี้ถ้าน้องๆอยากรู้นะ กดไลค์เยอะๆแล้วก็กดคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากไปดูพี่วิกเข้าสปาร้านทำเล็บอะไรอย่างนี้ แยกไข่เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสวิง คุณกำลังมีเคราะห์จากนั้นก็ใส่เกลือน้ำตาลไข่แล้วก็เกลือนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันคิดถึงอะไรอ่ะคิดถึงทองหยอดฝอยทองอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเนาะไข่น้ำตาลเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเราทำฝอยทองเนาะ
ทำไม่ได้อะแจงฝอยทองรู้สึกว่าจะทำยากอยู่นะคะมันต้องใช้แบบกระทะทองเหลืองอะไรอย่างนี้ป่ะ
กระทะทองเหลืองนี่คือพี่แจงผิดชู้สาวใช่ไหม
<laughs> ทองแดงไม่ใช่เหรอคะอันนั้นอะ
ผิดชู้สาวเขาปีนต้นงิ้วใครบอกว่าลงกระทะอันนี้เข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ
มันต้องเอาไปต้มหรือเปล่าคะพี่
ใช่ค่ะต้องไปตุ๋นนิดนึงค่ะพอได้เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่นมกับกะทิลงไปเขาบอกให้ใส่1ถ้วยนะคะสีจะเจียมจนขนาดเลยอะ
โอ้ใส่เยอะขนาดนั้นเลยค่ะ
จากนั้นนะคะผสมน้ำแดงกับน้ำอุ่นเข้าด้วยกัน มันไม่ได้อะ
เขา เขาดึงกระโปรงขึ้นมาเปิดก็ได้เหรอคะ
มันไม่ใช่กระโปรงมันเป็นผ้ากันเปื้อนกระโปรงพี่ต้องดึงอย่างนี้สิคะแจง ไม่เป็นไรพี่มีหลายชั้นค่ะ
เขาเป็น กุลสตรีนะคะ
กุลสตรีที่รักสนุกเอาไข่ขาวไปไว้ก่อนเดี๋ยวจะเผลอใส่เข้าไป เฮบูบอยนี่หอมแต๊ะ
ทำเป็นรูปได้ไหมคะเหมือนกาแฟอะพี่
แจงคะไม่ใช่ลาเต้อาร์ตค่ะนี่ สีมันได้แจงสีมันได้แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งแก๊สกันก่อนที่เราจะเอาไปตุ๋นนะคะเราก็จะเอามากรองก่อนเพื่อความนิ่มเนียน เดี๋ยวเอาไปกวนแต่ว่าตอนกวนเนี่ยเราจะไม่ตั้งไฟกับหม้อตรงๆเนาะเราจะเอาหม้อหนึ่งเนี่ยต้มน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาอีกหม้อหนึ่งเนี่ยคือหม้อเนี้ยวางบนน้ำแล้วใช้ความร้อนจากไอน้ำเนี่ยค่ะทำให้สุกขึ้นอีกทีหนึ่งไปดูกัน สีสวยจังเลยพี่แจง เราก็จะคนไปแต้วๆนะคะ
ตอนต้องกวนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
หมายถึงว่ากวนไม้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแจงกวนพี่ใช่ไหมคะตึงปุ๊บ
ตึงโบเองด้วย
มาละมาละนี่30 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเกือบอยู่นะใช่นานมากนานแล้วพี่แจงเนาะกว่าจะข้นได้ขนาดนี้ต้องใช้แบบความพยายามไม่ใช่เลยหรอกหนูว่าเพราะหม้อเราหนาด้วยมันก็เลยไม่ซึมความร้อนเท่าที่ควรถ้าเป็นหม้อบางๆก็อาจจะแบบร้อนเร็วหน่อยอะไรเงี้ยแต่
นานขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาห้ามโดนความร้อนตรงๆ
ใช่อ่ะน้าโอคะผู้ชายค่ะช่วยหน่อยค่ะ
เอามือจุ่มลงไป
ใช่
ใช่ด้วยนะ
ยกกระทะขึ้นมาโดนพี่แจง
พี่โยนเลยค่ะเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอะค่ะพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยและนี่ก็คือขนมปังที่เราได้เตรียมมาไว้นะคะสวยงามไหมเป็นขนมปังปอนกับขนมปังเย็นขนมปังบาทขนมปัง
เดี๋ยวโอขอเวลาเตรียมชงกาแฟกินกับขนมเลยนะครับทุกคนจริงจังมาตอนจบแล้วก็กินอย่างเดียว
มันเป็นขนมปังปอนกับขนมปังมันม่วงนะคะที่สลับกันไว้
ขอดูหน่อย มันหนามากเลยอ่ะ
ใช่หน้าโอตักเลยดีกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่เราต้องราดยังไงดีราดอยู่เลยเนาะ
หนาวพี่แจง ร้อนไหม
สีมันได้
ของกินใช่ไหมครับนี่แน่ใจใช่ไหมครับ
มันเป็นน้ำแดงเฮบูบอยเลยค่ะปราศจากสีผสมอาหารทั้งสิ้นค่ะนะโอ
ไม่ใช่ว่าไว้แต่งห้องนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอุ้ยหอมอ่ะเปรี้ยวปากเลยอ่ะน้ำลายปุ๊เลยครับโอ้ชอบที่เป็นสีส้มของแบบร้านมนมากอ่ะนี่คิดว่าอร่อยกว่าไหมครับ
ต้องอร่อยกว่าสิคะ
ขนมปังเขาไม่ทำอะไรครับ
ขนมปังเอาไปนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะเอาน้ำใส่ถ้วยแบบนี้นี่เอาถ้วยใส่น้ำแล้วก็เอาขนมปังวางเพื่อให้ไอน้ำขึ้นไปซับขนมปัง
ครับผม ขนมปังวางบนถ้วย
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ซึ้งอะครับ
ไม่มีค่ะไม่ซึ้งเป็นคนป่าเถื่อน จบนะคะ
ยอมรับด้วย
พี่แจงไม่คิดจะแก้ตัวให้พี่วิกหน่อยเหรอครับ
ไม่ตามนั้นเลยค่ะน้องๆ
จริงๆพี่ใจดีค่ะพูดไปพูดไป
พูดแล้วได้อะไรเงินเดือนได้เลยไหมคะ
จะเอาไหมคะ
เห็นไหมเถื่อนไหม
เอ๊ ทัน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 โอ้โห
โอ้
อุ้ยสวย
โอ้ยฝั่งนี้สวยมากเลยอ่ะ
ๆไหน โอ้ย
ต้องโหลดอ้อมไปดูด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงๆมันเป็นเหมือนไหลเหมือนน้ำตกอะพี่
และนี่นะคะก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าเฮ้ย มันอร่อยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า ทางไหนดีคะพี่แจง
อืม
อ่ะนะโอ เป็นเยี่ยงไรบ้างเจ้าคะ
ขอให้พี่
ต้องกินคำใหญ่ๆไหมนะโอ เดี๋ยวจะเขาไม่รู้รสชาติอ่ะ
ที่คำนี้ไม่เห็นอนาคตเลยอะ ไม่เบาหวานก็ความดัน
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากอร่อยจริง
จริงเหรอ
อร่อยกว่าของทำขายเลยอะ
โอ้โหขนาดนั้น
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาโกหกหมดเลยเนี่ยอร่อยจริง
อีกทีค่ะ
อันนี้อร่อยจริงๆไปก่อนนะ
แล้วที่ถ่ายคลิปมาก่อนหน้านี้
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมน้าโอเป็นคนอย่างนี้
แจงสอน
<laughs> อะไรไปเกี่ยวอะไรกับแจง
อร่อยอ่ะ
อร่อยหอมนมเย็นนิดๆแล้วก็มีความข้นของกะทิของนมของอะไรเงี้ยพี่แจงมาชิมอุ้ยสีเล็บสวยนะคะ
เล่นไปหลายรอบแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
ข้นมากเลยอ่ะ
ข้นแล้วมันหอมกะทิมากเพราะกะทิเราใช้แบบกะทิหัวกะทิเต็มๆด้วยไงมันก็เลยมันนมก็มันแล้วแป้งก็ไม่ได้เยอะอะแป้งนิดเดียวอะไรเงี้ยมันความเป็นความข้นของกะทิและนมสูตรนี้นะคะเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะแปะให้เลยอันนี้แปะให้เลยจริงๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆเอาไปทำเถอะทำไม่ยากวัตถุดิบน้อยแล้วก็อร่อยมากกินต่อไปอย่างนี้ ไม่มีใครร้องเพลงต่อเขาเลยอะ
ไม่เคยได้ยินเลย